ไปดูทางด้านสสจังหวัดลพบุรีพรรคพลังประชารัฐนะครับได้มีการเดินหน้าแก้ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นครับพร้อมทั้งนี้ได้มีการมอบอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนครับ นายประทวนสุทธิอำนวยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคพลังประชารัฐได้มีการกล่าวถึงภาพรวมของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ว่าในพื้นที่จังหวัดลพบุรีมีพื้นที่ที่ต้องอาศัยแหล่งน้ำนะครับจากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลักแต่ขณะนี้ฝนทิ้งช่วงจึงทำให้มีปริมาณน้ำที่น้อยในการใช้อุปโภคบริโภครวมถึงน้ำใช้ในการเกษตรเนี่ยมีไม่เพียงพอโดยตนในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคพลังประชารัฐก็ได้ดำเนินการประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลืออย่างเช่นการขุดลอกบ่อการจัดทำแก้มลิงตลอดจนการจัดทำหนังสือแจ้งไปยังรัฐบาลเพื่อให้ทราบถึงปัญหาดังกล่าวอย่างรวดเร็วพร้อมย้ำรัฐบาลนะครับว่าอย่านิ่งนอนใจในการช่วยเหลือประชาชนอยากให้ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มศักยภาพนะครับ
น้ำน้อยมาก น้ำน้อยเกิดจากอะไร น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก็น้อยด้วย ทั้งๆที่ฤดูนี้เป็นฤดูฝน เกิดฝนทิ้งช่วงภัยแล้ง น้ำเจ้าพระยามีน้อย เมื่อน้ำเจ้าพระยามีน้อยจะปล่อยลงมาในคลอง ย่อยหรือคลองขุดคลองชัยนาทป่าสัก ก็น้อยด้วย พอน้อยปุ๊บเกษตรกรที่ต้องทำนาตามฤดูกาล ซึ่งฤดูนี้เป็นฤดูเพาะปลูกเป็นนาปีของเขานะนะ น้ำไม่มีกลไกชลประทานที่สร้างไว้เป็นคลองไส้ไก่ เป็นคลองประตูน้ำส่งลงไปเนี่ย น้ำขึ้นไม่ถึง พอน้ำขึ้นไม่ถึงเนี่ย จำเป็นต้องใช้เครื่องสูบ
นอกจากนี้ทางด้านสสลพบุรีพรรคพลังประชารัฐยังได้กล่าวเพิ่มเติมครับว่าสำหรับภาพรวมการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นั้นจังหวัดลพบุรีเป็นพื้นที่ที่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งประชาชนในพื้นที่มีความตื่นตัวในการป้องกันและก็มีการเฝ้าระวังซึ่งตนได้มีการลงพื้นที่และก็ให้กำลังใจมอบถุงยังชีพพร้อมกับหน้ากากอนามัยสเปรย์แอลกอฮอล์และก็มีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชุมชนและฉีดพ่นยากำจัดยุงลายในการป้องกันไข้มาลาเรียอีกด้วยครับ